เปิดร้านครับวันนี้ สี่โมงเย็น ถ้าเบิ่งครับว่าคนจะมาหลายบ่ลุงโทรหา หมอฮ้อนแล้วบ่ว่าซั่น เด็กน้อยเสียงแตกเซลเซลอยู่มาหมอฮ้อนอีหยังก็ยังมาสี่โมงแล้วเอ้า ก็ว่าสี่โมงเช้าซั่นน่ะว่าซั่น เอ้ยว่าซั่น เอาไหนเอาไหน ไปไปวัดเขาก็เอาดอกไม้ไปถวายไปนี่
ได้เมียผู้หูได้สู้ผู้งามตัวเนาะโอ้
อื มสินะแม่
ไป นี่หลังยังไง มันหน่อย
นี่นี่สังฆทาน งามอยู่ดิ
สังฆทาน
ฮะจักเหลียว
ว่าจะฝากกันผู้เฒ่าเหรอ
เอาจักเหลียวสังฆทานนั่นแหละนี่ดิ
ได้ยังอยากแก้ไอ เอาไปไปไปสวยพอมา พ่อเราตกแต่งร้านลูกโป่ง ลูกโป่ง แปดสิบหน่วยแล้วมึง
ฮะ
ลูกโป่ง
อะไรได้เป่า
หอยแล้วมึงเออ
โอ้แนวสูบอยู่ทางไหนบ่มีบ่
เอาเขาดินมาให้ละเฮ็ด
ท่านต่ำ
พอพริกขั้นขวด
ถวายสังฆทานเรียบร้อยครับมิล่า มามา ยังตัวด่ากันมาอยู่ครับ นี่ป่าเด้นี่ป่าเด้มาแม่ มาเกินพี่มาเกินพี่ อืม เสร็จเรียบร้อย กลับบ้านได้ ท่านเหลียวอยู่ในไปครัวปีกตำทดินนี่ดิน นอนเวียนเด้อ ยินบ่
ได้เวลานอนแล้วหาวากๆแล้วหาวากๆแล้วน้ำพันอาบจะเทืออยู่นี่เฮ้ย
จอบไปขึ้นมายังกัน
พี่ตีนมึงตีนนี่ เนี่ยจะล้นเพิด
ตกน้ำซะน้อยจังหน่อยก็ได้ ไป กลับ จังหน่อยเปิดร้านนี่ อีกหาสี่หาชั่วโมง โอ้โห ไปวัด ถวายสังฆทาน กะจี กะจีถ้าใครอยู่บ้านกะจีนี่ <laughs> ถ้าใครอยู่กะจีนี่ กะจีเว้ยขี้มูกมาเช็ดออก เช็ดมูกกัน <laughs> มันบกล้าไว้ห้องข่อยเลย
ย่านย่านเบิดก่อนลูกค้าบ่
<laughs> เฮ้ยใส่เกือบแล้วเป็นบ้าวแล้วเนาะ
สาวสีนี้มามาไก่
บรรยากาศ ฟรีหนึ่งร้อยถ้วย ไหนได้ถ้วยแล้ว
เครื่องนึงเหรอละ
เครื่องหนึ่งว่ะ มาก่อนได้ก่อน เฝ้าร้านครับ เปิดร้านมื้อนี้มื้อที่สองกันเนาะ มัน เปิดจริงๆกับสามมื้อมื้อนี้มื้อที่จะขายมื้อนี้มื้อที่สอง กำลังบูรณะเซ็ตตู้ แช่เหล้าแช่เบียร์ คนกับเขาเรื่อยๆยุ่นปะ อืม เขาคัก <laughs> เอา บ่ได้อังเนาะเขาเนี่ยไปแน่ละ เห็นว่าก็ได้
ผมน้อยเหรอลูก ผมน้อยไปขอเลย
เอ้ย จ้า จ้าน้องแมม หวาน อืม ไปอะไร อืม ไปอะไรคะ อืม เฮ้ย เราไปโรงเรียนบ่มื้อเนี่ย หยุดยัง ไปเจิม ว่า โอ้ย อืมไม่กินข้าวเดี๋ยวกินจะมาข้าวเนี่ย ฮะ <coughs> เอาเอา เอาเอา แก้มใช้เป็นข้าวจี้ถ้าเป็นข้าวจี้หรอปะ อืมเหงยเยยเยย ไง อีเหละ เป็นอย่างอะ เข้าไปอย่างอะ อะ เข้าไปอะไร อ่า แล้วมันยอมแย้ม ว่ามีแต่น้ำลาย มาเอาไหม แต่เขามาเล่นยังอยู่นี่ ใช่ใช่ยังอยู่นี่ ไปไป เดี๋ยวก็มาใส่เฮ้ย เคาะดู เคาะเคาะ <laughs> งาขี่อยู่ มา <laughs> จิลมมันเอามาเอามาปล่อยปล่อย มาล้างถ้วยสิมา ล้างถ้วยซะกันเร็ว งาญา เป็นอย่างบันอืม เออเข้าไป หาแต่แนวเห็ด <laughs> เห็ดหยัง ฮะ มึงเนี่ยนี่ ทั้งน้ำตาทั้งขี้มูก โอ้ย <laughs> เบิดหมองอยู่ครับเนาะ อืมเอาเอา อยู่ซื่อแล้วนานนานนานออกมา ออกงานออกมา มึงไง ข้าก็ไปถือยังวุไฟเสียดาดบ่ มันเสียหน้าเสียตาด้วยนี่สกปกใช่ปะ เปิดมึนครับ อยู่ไม่ได้แล้วมึนมาก ต้องเมื่อส่งแล้ว กับตำหนักรีสอร์ทโดยด่วน ปวดแล้ว มึนคัก ส่งร้านกันครับ เออเยอะขึ้นเหรอมึนน่ะ มึนอยู่บ่ ฮะ หัว มันต้องหัว มึนนั่น เห็นบ่ มึนอยู่บ่เบาดู มึน ทีมกับบริท่านี่เห็นบ่นี่พี่แตกมันเลยจะเป็นข้าวจี้จักหน่อยนี่ ว่า กับพัฒนารีสอร์ทนอนเป มามั่มกับบ่กินหมองยายนี่ พวน พวนพ่อกล้องนั่น ว่า ไม่ไหวจะเคลียร์ ยากล้าน ต้องไปส่งบัตรโดยด่วน ถ้าต้องไปส่งกันคือรถบัสเมื่อคือรถบัสเมื่อเด้อบัสเนี่ยขันมาบอกยาก เดี๋ยวว่า จ้า จ้า <laughs> เล่นน้ำลายน้ำเลยไปอยู่นี่แหละสมควรแล้ว จากความสมควรจังไป <laughs>
อ้าปากอ้าปากอ้าปาก ใครว่าใครว่า
ให้ <laughs>
ใครว่าไอ้หลากกูฮะ กูพอจะตีมันเนี่ย
เอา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 มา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  อยู่นอนคักแล้ว เออเบาหยอกก็ซื้อเบาหยอกก็ซื้อ ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ บ่ให้แล้วบ่ให้แล้ว บ่ให้แล้วบ่ให้แล้วไปคือดูเลยเด้อ <laughs> บ่ให้แล้วโอ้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  ไปแล้วครับขึ้นดูนอนแล้วย้อแล้ว เพื่อน เพื่อนเจ้ากล้วยต้นเต็นเนี่ยพุ่น เขากลับกับยายสาอยู่ร้านคนเดียว ร้านอยู่บ่ได้ครับมันมีคนเบิง ลูกค้ากับเขา ไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ